เดียวเดียวเดีว,ดวจะโดดเหรอพี่ไม่ต้องมาห้ามเลยออกไปเปล่าเปลาไม่ได้ห้ามแค่จะขอ,อนาฬิกานะเดี๋ยวตายไปก็ไม่ได้ใช้แล้วอะ่ะขอนะโอ้ยโอ้โห <laughs> สวยจังใครให้มาสุขสันต์วันเกิดนะคะ 하하하 에이 잠깐만 잠깐만 신발 좀 주세요 네? 주세요 โ,โ,หโ,หโ,หโหขัดซะเงาแวบเจ้ยแล้วตังกับมือถืออ่ะมีเบาทำบุญทำบุญโอ้โมีแค่นี้ที่เหลือไม่มีค่าเลย เฮ้ยใครอะ่ะเดี๋ยวผมรับเองสวัสดีครับพ่อมาถามว่าจะมารมับหนูหรือยังพ่อร้องให้ทำไมคะพ่อพ่อไม่ได้ร้องพ่อไออ่ะหู่รองพ่อกิข้าวอยู่นะ <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อนีบกลับไปนะครับ